ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับทางสถานีโทรทัศน์ฟาร์มทีวีที่อยู่บนจอมือถือ ถือว่าเป็นรายแรกๆของประเทศไทยนะครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาก็ขออำนวยอวยพรให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจทุกประการนะครับ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้าน ทีวีบนจอมือถือนะครับรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง